3ดอก อ่อนๆอยู่เลย นี่ โอ้โห เป็น10ดอกเหมือนกันนะคะเนี่ย โอ้ย ขาขาวไม่มีหนอนเลย ได้สวยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในป่าเห็ดนะคะ พามาเก็บเห็ดผึ้งค่ะ ออกแล้วเห็ดผึ้ง เจอ2ดอกแรก สวยอยู่ นี่ อุ้ย อ่อนๆอยู่เลย แล้วก็ข้างบนอีก1ดอก จะเริ่มแก่แล้วไม่ได้เข้ามาแค่3วัน <laughs> แล้วก็ด้านหน้าค่ะ ขวามือ กำลังตะมุตะมิเลยนี่ กำลังจะโผล่ งามค่ะดอกนี้ โอเค ได้ละ3ดอก ค่ะ เดี๋ยวเก็บอีกหน่อยก่อนค่อยตัดขาทีเดียวเนาะ แก่แล้ว แต่ขาแน่นติ๊กน่าจะได้อยู่ค่ะ เห็นอีก2ดอกแล้วค่ะ กำลังอ่อนๆตะมุตะมิ อ่อนสวยมาก แล้วก็ด้านหน้าอีก ด้านหลังต้นไม้ นี่ค่ะ โอเค สวยสวย นี่ งามมาก ไม่มีหนอนเลย ตะมุตะมิใช่ อันนี้ที่เก็บมาตะกี้ ตัดขาพร้อมเลยจะได้ไม่สกปรก โอ้โห หนอนเพี้ยวเลยดอกนี้ ได้หัวหน่อยนึง ดอกนี้เริ่มแก่ เอารังผึ้งข้างล่างออกด้วย ได้อยู่ นี่อ่อนอยู่ โอ้ดอกนี้ ได้ไหมเนี่ย โอ้โหหนอน ได้อยู่ได้อยู่ คือวันนี้แบบว่าเลิกงานแล้วก็เลยเข้ามาเลยยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะคะเนี่ย ได้ ไป โอ้ยได้ 4-5 ดอกแล้วค่ะเนี่ย โอเคไปต่อค่ะ เจอเห็ดเหลือง2 ดอก ดอกใหญ่อยู่ เริ่มแห้งแล้วค่ะ แต่สวยอยู่ อีก2 ดอก ป่าแห่งยุงค่ะ มาแล้วค่ะยุง เห็ดมะนาวไปด้วยค่ะ ขาอร่อยมาก แต่ดอกนี้เดี๋ยวได้ไหม ได้อยู่ ขาได้อยู่ค่ะ น่าจะได้นะ อ่อนอยู่ค่ะ ได้อยู่ได้อยู่โอ้ยมีน้องทาก เห็ดเหลือง ฝนไม่ตกป่าเริ่มแห้ง อุ้ย นี่ ดอกเล็กกำลังเกิด อุ้ยไม่ได้แล้วฟอ ดอกนี้น่าจะได้นะ อีก2 ดอก ดอกเล็กมาก แต่เอาไปเถอะค่ะ ได้อยู่ โอ้ยนี่ฟอแล้ว ก็ด้านบน โอเค ดอกนี้สวยหน่อย สวยค่ะ ได้ไหม น่าจะได้นะ นี่ โอ้ย ได้อยู่ อุ๊ย สองดอก แล้วก็โน่น ซ้ายมือ เกือบมองไม่เห็นค่ะ ได้ละ ดอกกำลังกินเลย แล้วก็ นี่อีกหนึ่งดอก เจออีก3ดอก ดอกไล่ๆกันเลย นี่ อุ้ยสวยค่ะ ก็ด้านหน้าอีก2ดอก ดอกนี้ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องใช้สองมือ โอ้โห แน่นมากค่ะ โดนแทะไปเยอะแล้วค่ะ แต่ก็ได้อยู่ ก็ด้านหน้าอีกหนึ่งดอก ตัดขาเห็ดเลย หลายดอกแล้ว โอ้โห เป็น10ดอกเหมือนกันนะคะเนี่ย โอ้ย ขาขาวไม่มีหนอนเลย ยุงก็ตามเหลือเกิน ได้อยู่ ดอกนี้ก็สวย โอ้ย หนอน สวย ขาขาวโจ๊ะเลย โอเค ได้ละ โอ้ย เก็บไปเก็บมาได้เยอะแล้วนะคะเนี่ย คิดว่าจะไม่ได้เห็ดซะแล้ววันนี้ ดูค่ะ นี่ โอเค ไปต่ออีกหน่อยค่ะ เห็ดผึ้งขาลายหมวกสีส้ม โอ้ย สวยมากเลยค่ะ ไม่มีหนอน ได้สวยค่ะ ผึ้งขาลายหมวกสีน้ำตาลค่ะตัวนี้ เอาไปด้วยอ่อนอยู่ อุ้ย ขายาวมาก สวยอยู่ค่ะ เจออีกหนึ่งดอกแล้ว ดอกใหญ่หน่อยนี่ โอ้ย ได้อยู่ อือหือ โอ้โห แน่นตึก โอ้โห อ่อนๆอยู่เลย ดู โอ้ย ขามันอยู่แน่น ไม่มีหนอนเลย ดอกขนาดนี้ถ้ามาซะอีกสองมื้อสองมื้อนี่แก่เลยนะคะเนี่ย สวยมาก ดอกใหญ่ อีกสองดอกใช่ไหมเนี่ย โอ้โหแมนค่ะ ตระกูลเห็ดดิน เห็ดหน้าแร่ค่ะ บึงสีที่ว่าทีแรกคิดว่าแมนเห็ดผึ้ง ไม่เอานะคะ เห็ดตัวนี้ หนึ่งดอก สวย เจอด้านหน้าแล้วค่ะ โอ้ยดอกใหญ่แก่หรือยังหนอ นี่ อุ้ยดอกใหญ่มาก ได้ไหมอุ้ยได้อยู่ค่ะ โอ้โหเริ่มจะแก่แต่ได้อยู่ค่ะ ใหญ่มาก ดูนี่อีกหนึ่งดอก เดินเลยนะคะ ดีนะเลี้ยวขวา ไม่งั้นน่ะเลยเลย สวยซะด้วย เจอข้างหน้าอีกหนึ่งดอกแล้วค่ะ นอนรอเลยนะ อุ้ยใหญ่แล้วก็นี่ดอกเล็ก ได้อุ้ยนิ่มๆแล้วค่ะ ขึ้นลาบ่ได้ค่ะดอกนั้น ได้ดอกเดียว ตัดขาเห็ดที่เก็บมาเลย อุ้ยขาขาวโจ้เลย ไม่มีหนอนเลย สวยค่ะ ดอกใหญ่มากดอกนี้ มีหนอนค่ะ พอได้แต่พอได้ นี่เริ่มแก่เอาออกดีกว่า รังผึ้ง ได้แล้ว โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมช่อง แอ๋วศรี in Sweden อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ